สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็น อี พี สอง นะครับ ที่ผมจะพาไปยังตลาดไทนะครับ วันนี้นะครับเป็นคลิปที่มาตลาดไทตอนเช้าตรู่นะครับ ตอนเวลา ห้านาฬิกานะครับ หรือว่าตีห้านะครับ ตอนนี้นะครับผมมาถึงนะครับ ป้ายทางเข้านะครับ ยังตลาดไทนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ คลิปนี้นะครับก็จะพาไปซื้อผลไม้นะครับ ซื้อดอกไม้นะครับ ก็จะมีสถานที่ด้วยกันนะครับ คือหนึ่งจะไปดูผลไม้นะครับ ตามฤดูกาลนะครับ สองก็คือจะไปเดินตลาดขายดอกไม้นะครับ สามนะครับก็จะไปนะครับตลาดขายส้มนะครับ สี่นะครับก็จะไปตลาดผลไม้นานาชาตินะครับ และสุดท้ายนะครับก็จะไปตลาดผักนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ตอนนี้นะครับผมขับรถนะครับเข้ามานะครับกำลังจะถึงนะครับลานจอดรถนะครับ ที่แรกนะครับก็จะไปที่นะครับลาน ของตลาดนะครับตามฤดูกาลนะครับ ตอนนี้เวลา ตีห้า นิดๆนะครับ ตอนนี้ พ่อค้าแม่ขายนะครับก็กำลังทยอยนะครับกันมา ซื้อของนะครับ วันนี้ก็มีพระคุณเจ้านะครับมารับบิณฑบาตด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ว่าจะเหมือนกันนะครับกับ คลิปแรกที่ผมมาหรือเปล่าครับการค้าการขายนะครับเวลาเช้าตรู่นะครับ จะเป็นยังไงสินค้าจะเยอะไหม เราก็ไปชมพร้อมๆกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร วันนี้อากาศตอนเช้าก็เย็นนะครับอากาศเย็นมีลมนะครับ มีลม อันนี้ก็เป็นช่วงนะครับช่วงจะ สิ้นปีนะครับคือคือวัน ที่ผมมาถ่ายนะครับก็ประมาณวันที่ยี่สิบแปดนะครับ ธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ สำหรับตลาดไทนะครับผมก็มาซื้อนะครับซื้อของฝากนะครับเพื่อที่จะ กลับบ้านนะครับต่างจังหวัดนะครับ ก็ เลยนะครับถือโอกาสนะครับมาถ่ายคลิปนะครับถ่ายคลิปให้ พี่ๆนะครับ เอฟ ซี นะครับได้ ชมกันนะครับชมบรรยากาศนะครับถือกับเป็นการรีวิวนะครับรีวิว ตลาดไทนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เดินทางนะครับ มาถึงนะครับยัง ลานจอดรถนะครับลานจอดรถของ ตลาดนะครับตลาดของผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ ตอนนี้รถก็เยอะครับ ถ้าตอนสายๆนะครับก็จะซานะครับรถจะไม่เยอะ ตอนเช้าก็คือ พ่อค้านะครับก็มาซื้อของนะครับ เพื่อที่จะไป ขายนะครับขายต่อนะครับ ก็เป็น บรรยากาศนะครับตอนเช้าๆนะครับนี่นะครับ อากาศเย็นครับตอนเช้า เป็นตลาดผลไม้นะครับ ตามฤดูกาลนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้วยกันเลยครับ ว่าสินค้าจะเยอะไหม จะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ เมื่อนะครับเราเดินเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับที่เรามองเห็นนะครับก็ จะเป็นนะครับสินค้านะครับสินค้าที่ออกตามฤดูกาลนะครับ ตลาดตรงนี้นะครับก็มีที่ผมนับนะครับนับจาก ล็อตนะครับล็อตขายสินค้านะครับก็มีประมาณนะครับ ยี่สิบแปดล็อตนะครับ อันนี้ก็เป็น พวกผลไม้นะครับ แคนตาลูปนะครับ พวกนี้ครับ แคนตาลูปนี้ก็มีทั้งขายปลีกขายส่งนะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาก็จะเป็น
อันนี้คือขนุนนะครับ
ขายนะครับ ขนุนนะครับ ขนุน
ขนุนลูกใหญ่มากหอมมาก
ขนุนก็เป็นเข่งนะครับ ก็จะมีทั้งแปรรูปด้วยนะครับ แปรรูปเป็นถุงนะครับ เป็นของฝากนะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาก็จะมี
ตรงละเท่าไหร่วะ
ส้มโอนะครับ อันนี้เป็นส้มโอ โอก็มีทั้งเป็นลูกและเป็นแพ็คนะครับ ต่อจากส้มโอนะครับ ส้มโอก็น่าจะมีสองรส นี่นะครับ ตลาดตามฤดูกาลนะครับ ก็ มีสินค้ามากมายนะครับ
อันนี้น้อยหนา
ให้เลือกหากันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นน้อยหน่านะครับ
นี่นี่ ช่องเลย
น้อยหน่าก็เยอะนะครับ ส่วนมากเราจะเห็นอยู่แถวปากช่องนะครับ น้อยหน่านะครับ ก็ขายเป็นเข่งนะครับ
มาเบิ่งแบบนี้ล่ะ
ก็มีขนาด
จังเสียน
เบอร์นะครับ
เริ่มไทย
ราคาตามเข่งนะครับ
ย่างไทย
ต่อมานะครับ ถัดมาจากน้อยหน่านะครับ ก็จะเป็นมะม่วงนะครับ มะม่วงนี่ก็จะมี หลายชนิดนะครับ แล้วก็ มาซื้อมาหาได้นะครับ สำหรับการซื้อขายนะครับ เราซื้อ จากร้านค้าต่างๆนะครับ ก็มีบริการนะครับ นำไปส่งที่รถให้นะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็เป็นมะม่วงสุกนะครับ ถือว่ามาตอนเช้านะครับ ไม่ร้อนนะครับ อากาศดีนะครับ สามารถเดินไม่ค่อยเหนื่อยนะครับ เดิน อันนี้ก็เป็นมะม่วงนะครับ
ทุเรียนครับทุเรียน
สำหรับพ่อค้าแม่ขายนะครับ ที่จะมา รับซื้อนะครับ ผม
หอมทองหลายเนาะ
ว่ามาตอนเช้านะครับ จะดีกว่าตอน
โลเท่าไหร่ มาลอง
สายๆนะครับ ตามที่ผมมาครั้งที่สองนะครับ อันนี้ก็เป็นทุเรียนนะครับ ทุเรียนก็มีราคาตั้งแต่ ต่ำกว่าร้อยบาทก็มีนะครับ ตั้งแต่ร้อยบาทขึ้นไปก็มีนะครับ ก็มีหลายหลายไซส์หลาย คุณภาพต่างกันนะครับ อันนี้จะเป็นขายปลีกนะครับ ส่วนมากนะครับ อันนี้ก็กิโลละร้อยยี่สิบประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นเข่งนะครับก็ยกเข่งนะครับ ลูกเล็กลูกใหญ่นะครับ ก็ตามที่เราจะนำไปขายต่อนะครับ
ทุเรียนยังลูกงามเลย
อันนี้นะครับ แปดสิบบาทก็มีครับ แปดสิบบาท
โลละร้อย
นี่ครับ แปดสิบ ลูกละร้อย โลละร้อยนะครับ อันนี้ก็มีสุกนะครับ ก็มีหลายนะครับ หลายเจ้านะครับ ที่ทำการขายนะครับ นี่ลูกที่โชว์ครับ ภูใหญ่มากครับ ภูเต็มเลยครับ เดินมาอีกสักพักนึงนะครับ อันนี้ก็จะมีฝั่งที่เป็นสตรอเบอรี่นะครับ สตรอเบอรี่ก็เยอะนะครับ ลำไยนะครับ ลำไยก็มี ก็มีทุกอย่างนะครับ ตามฤดูกาล ที่ตลาดตามฤดูกาลแห่งนี้นะครับ ก็จะเป็นอาคารนะครับ อาคาร ถือว่าใหญ่มากนะครับ เป็น เป็นโดมนะครับ เป็นโดมที่ยาวมากนะครับ ถ้ามาตอนกลางวันนี่ครับ มีเหนื่อยครับ ครั้งก่อนผมมาตอนกลางวันนี่ครับ เดินจนเหนื่อยเลยครับ
ขายไทย
อันนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศนะครับ ตรง
ฤดูกาล
ตลาดนะครับ ตามฤดูกาลนะครับ
ครับ
ก็มีสินค้านะครับ ทุกอย่างนะครับ ที่เราต้องการนะครับ ส่วนมากจะเป็นขายส่ง มากกว่าขายปลีกนะครับ เมื่อกี้นะครับ ผมก็เดินนะครับ เดินไปจนสุดนะครับ ประมาณ ยี่สิบแปด ล็อตนะครับ ก็เดินเข้ามาตรงกลางตลาดนะครับ ก็จะมีขายเหมือนกันนะครับ กับด้านข้างนะครับ ก็จะมี
ไม่ได้กินง่ายเลย
หลายเจ้าให้เลือกนะครับ ถ้าเรามาซื้อประจำนะครับ ก็จะไม่ได้เดินหายากนะครับ ก็คือ เราก็สั่งๆแล้วก็เขาก็ไปส่งตาม ป้ายทะเบียนรถเรานะครับ นี่นะครับก็เป็นเข่งนะครับ ทุเรียนนะครับ ส่วนมากที่ผมมานะครับ ทุเรียนนะครับ ก็มีทุกฤดูนะครับ ที่เห็นนะครับ มาทุกครั้งก็มี อันนี้ส้มโอนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับ ที่มาถามนะครับ ใน อี พี หนึ่งนะครับ ที่ว่าส้มโอ ตลาดส้มโอจะได้ไปขายนะครับ ก็มาดูได้เลยนะครับ ที่ ตลาดตามฤดูกาลนะครับ ส้มโอเยอะมากนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ผมก็ไม่ได้ถามราคาให้นะครับ ว่าเป็นเข่งละเท่าไหร่นะครับ ราคาน่าจะมีหลายนะครับ หลายราคานะครับ นี่แคนตาลูปนะครับ แคนตาลูปก็ลูกสวยนะครับ ขายเป็นกิโลนะครับ
แนวว่าเอาไง
ก็ถูกนะครับ ถ้าซื้อตามตลาดทั่วไปก็มีบวกเพิ่มนะครับ
แคนตาลูป
ก็เป็นปกตินะครับ ว่าจากตลาดไทก็เป็นตลาดค้าส่งนะครับ ค้าส่ง ที่มี ราคาถูกที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ อันนี้ก็เป็นกีวีครับ กีวีก็มีแต่ลูกสวยๆนะครับ น่ากินมากครับ มีทุกอย่างจริงๆครับ สมกับที่ว่าเป็นตลาดไท ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวสุดท้ายนะครับ เราก็เดินไป ที่ตรงสับปะรดนะครับ เดี๋ยวก็จะเดินออกจาก ตลาดนะครับ ตลาดตามฤดูกาลนะครับ แล้วต่อไปนะครับ ผมก็จะพาไป ไปซื้อส้มนะครับ ที่ ตลาดส้มนะครับ อันนี้ตลาดนี้ไม่ได้อะไรครับ มา ถ่ายบรรยากาศตอนเช้าให้ดูนะครับ ว่าสินค้าจะ เยอะไหมครับตอนเช้า ถ้าเปรียบเทียบกับตอนที่ผมมาตอนกลางวันนะครับ ว่า ตอนผมมาตอนกลางวันนะพ่อค้าแม่ขายนะครับ ไม่ค่อยมีนะครับ แล้วสินค้าก็เริ่มหมดนะครับ เราไปเดินตลาดฤดูกาลนะครับ ตามฤดูกาลออกมาแล้ว ฟ้าเริ่มสางแล้วครับ เริ่มจะ หกนาฬิกาแล้วครับผม นี่ก็ ต่อไปนะครับ เราก็ ไปตลาดส้มนะครับ ตลาดส้มกับตลาดฤดูกาลนะครับ ก็ ไม่ไกลกันนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรนะครับ ก็ถึงก่อนตลาดตามฤดูกาลนะครับ ถ้าเราขี่รถมาจากทางเข้านะครับ อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ อันนี้ก็เป็นตลาดส้มนะครับ ภายในตลาดส้มก็มีแต่ส้มนะครับ สมชื่อนะครับ มีส้มทุกอย่างนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ มีส้มหลายสายพันธุ์นะครับ มีทุกสิ่งทุกอย่าง มีตามขนาดเบอร์นะครับ ราคาก็ตามเบอร์ศูนย์นะครับ เบอร์ศูนย์ศูนย์ เบอร์ หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม ถึงเบอร์เจ็ดนะครับ ที่ผมเห็นนะครับ ราคาก็แตกต่างกันนะครับ คุณภาพ เกรดนะครับ ก็ไม่เหมือนกัน ราคาก็ต่างกันเป็นธรรมดานะครับ จากที่ผมมาสอบถามนะครับ ราคานะครับ ก็มีหลายราคาครับ สามร้อยแปดสิบ นะครับ ที่เป็นเบอร์หก เบอร์เจ็ดนะครับ ก็ถือว่ามีแต่ลูกสวยๆนะครับ ถ้าเรานำไปขายนะครับ ก็เข่งนึงก็ตกประมาณพันกว่าบาทครับผม พันสองพันสามครับผม ที่อยากที่ถามนะครับ เบอร์สวยๆนะครับ แล้วพี่น้องก็มานะครับ มา เรียกดูเรียกชมกันนะครับ ว่าขนาดเหมาะกับเรานะครับ เหมาะกับพ่อค้าแม่ขายนะครับ จะไปขายต่อนะครับ มีหลายประเภทนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นบรรยากาศนะครับ ตอนเช้าๆของตลาด สำหรับขายส้มนะครับ แห่งประเทศไทยนะครับ ที่ตลาดไทนะครับ เดี๋ยวพาชมนะครับ พาทัวร์ รอบๆดูครับ ว่าจะเยอะขนาดไหนนะครับ หลังจากที่ผมเดิน ยังไม่ครึ่งนะครับ รู้สึกว่า เหมือนเหมือนกันครับ คือมีเยอะมากเลยครับ นี่ครับ ไม่ต่าง จากตลาดตามฤดูกาลนะครับ แต่ฤดูกาลก็คือเป็นสินค้า ตามฤดูกาลมีทุกอย่างครับ แต่ที่ตลาดส้มก็คือ เป็นส้มอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ แต่ที่สังเกตนะครับ ตลาดส้มจะไม่เห็นส้มที่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับ อันนี้จะเป็นส้มที่อยู่ ในประเทศไทยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ส้มบางมดสายน้ำผึ้งอะไรประมาณนี้ครับ ที่เห็นเห็น อันนี้ก็มีการคัด คัดไซส์นะครับ คัดไซส์ของส้มนะครับ ตามขนาดเบอร์ครับ เหมือนคัดไข่ไก่ประมาณนี้ครับ ผมก็จะซื้อส้มนะครับ เพื่อกลับบ้านไปฝากญาติพี่น้องนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีส้มนะครับ มีแต่ลูกสวยๆครับ คือแต่ละร้านนะครับที่ผมเดินผ่านนะครับ ก็จะมีราคาคล้ายๆกันนะครับ ก็คือขายคล้ายๆกันเบอร์ คุณภาพคล้ายๆกันนะครับ ก็มีหลายเจ้านะครับ แต่ไม่รู้ราคาจะ ต่างกันเยอะหรือไม่นะครับ อันนี้ต้องมามาสอบถามนะครับ สอบถามดูนะครับสำหรับ พ่อค้าแม่ขายนะครับ เอฟ ซี ที่จะนำไปขายนะครับ หลังจากที่ผมไปตลาดส้มนะครับ ติดกับตลาดส้มก็จะเป็นตลาดดอกไม้นะครับ ตลาดดอกไม้นะครับ ผม จะพามาดูดอกไม้นะครับ ว่าผมจะมาดูมาซื้อดอกกุหลาบนะครับ ก็เลยถือโอกาสนะครับมา ถ่ายนะครับบรรยากาศของตลาดนะครับ ตลาดดอกไม้ก็ ราคาดอกไม้นะครับ ดอกบัวนะครับ ดอกกล้วยไม้นะครับ ก็ถือว่าถูกนะครับ ถูกกว่าที่เราซื้อทั่วไปนะครับ ก็ธรรมดาครับ ก็เป็นตลาดขายส่งเนาะ ก็ ราคาก็ต้องถูกเพื่อให้พ่อค้าแม่ขายนะครับ ไป ทำกำไรต่อเนาะ อันนี้ครับดอกไม้ก็ สิบบาทนะครับ เริ่มต้นสิบบาทนะครับ ก็ถือว่าถูกก็ถ้าตามตลาดนัด กล้วยไม้อะไรประมาณนี้ก็ยี่สิบ ยี่สิบบวกนะครับ อันนี้ก็อยู่นี่สิบบาทนะครับ ถือว่าถูกมากนะครับ แล้วก็พวกดอก ดอกกุหลาบนะครับ กุหลาบก็ถือว่าถูกดอกละสามบาท สามบาทกว่าๆนะครับ ร้อยดอกนะครับ ร้อยดอกก็ประมาณสามร้อยนิดๆนะครับ ก็ถือว่า ถูกมากนะครับ อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นตลาด ดอกไม้นะครับ ตอนเช้านะครับ ตลาดดอกไม้จะไม่ค่อยมีผู้คนมาเดินเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากที่ผมมาครั้งก่อนก็ประมาณตอน บ่ายๆเย็นๆนะครับ ผู้คนจะเยอะนะครับ เพราะว่าตลาดน่าจะเปิด ตอนสายๆนะครับ ตลาดดอกไม้นะครับ ก็ไม่เหมือนนะครับ ตลาดทั่วไปที่เป็นตลาดขายผลไม้นะครับ อันนี้ก็ร้านก็กำลังเปิดกันครับ แต่ถ้าน่าจะเป็นวันก่อนวันพระนะครับ ก็น่าจะเยอะครับ อันนี้เป็น หลังวันพระนะครับ ก็เลย บรรยากาศก็เลยไม่ค่อยคึกคืนเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นดอกกล้วยไม้นะครับ มีพวกบายสีนะครับ เยอะแยะนะครับ ก็ถือว่ามาที่ตลาดไทนะครับ ก็ได้ ได้ทุกอย่างนะครับ ได้ผลไม้ได้ผักได้อาหารนะครับ เพื่อนำกลับ ไปฝาก ญาติพี่น้องในต่างจังหวัดนะครับ
มันสิบ่อันนี้กว่า
นี่นะครับดอกกุหลาบนะครับ ที่ผมว่าจะมาซื้อนะครับ หลังจากผมพาชมนะครับ พาชม ตลาดตามฤดูกาลนะครับ แล้วก็ตลาดส้มนะครับ แล้วก็ผลไม้นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะไป ตลาด ผลไม้นานาชาตินะครับ ตอนนี้นะครับ ผลไม้นานาชาติก็คือตามชื่อนะครับ นานาชาติก็คือเป็นผลไม้ที่นำเข้านะครับ จากต่างประเทศนะครับ ต่างประเทศนะครับ วันนี้นะครับคือ ที่จะมาซื้อหลักๆก็คือจะมี ซื้อองุ่นนะครับ ซื้อองุ่น องุ่นเพื่อไป เป็นของฝากนะครับ เนื่องในวันปีใหม่นะครับ นำของฝาก ก็มีด้วยกันเยอะแยะนะครับ นี่ครับองุ่นแบบนี้ครับผม จะซื้อสักสามเข่งนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมนะครับ เดินชมรอบๆตลาดดูก่อนนะครับ สัก หนึ่งสองรอบนะครับ นี่ครับส้มครับ ส้มจี๊ดนะครับ มัน มาอยู่ที่ตลาดนะครับ ตลาดผลไม้นานาชาตินะครับ คือเป็น
คืออันละร้อย
สินค้านำเข้านะครับ จากต่างประเทศนะครับ ที่ตลาดส้มเมื่อกี้เราไม่เห็นนะครับ ส่วนมากจะเห็น เป็นส้มในประเทศไทยเรานะครับ ส่วนมากผลไม้จากตลาดนานาชาตินะครับ ก็จะเป็น ผลไม้ที่เข้าห้องฟรีซนะครับ คือ ห้องเย็นนะครับ ห้องเย็นก็คือเพื่อรักษาอุณหภูมินะครับ เพื่อให้ สินค้านะครับ มีอายุ ที่ยาวขึ้นนะครับ นี่นะครับ ส้มก็เยอะครับ เดี๋ยวผมเอาส้มสัก สองนะครับ สองเขาเรียกสองอะไร สอง สองถาดใช่ไหม
ด้วยสมเนี่ย
นี่ก็มีแอปเปิลนะครับ แอปเปิล มีทุกอย่างนะครับ ตอนนี้นะครับ ผู้คนก็ไม่เยอะครับ อันนี้ครับจะมีสามร้อยกว่าบาทนะครับ เอา ถ้าเราไปซื้อตามตลาดนะครับ ตามบ้านนะครับ ก็ราคาก็ถือว่าแพงนะครับ องุ่นแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าพ่อค้าแม่ขายนะครับ เอาไปต่อมือได้นะครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายผมก็จะพาไปที่ ตลาดผักนะครับ ตลาดผักก็คือเป็น ลานผักนะครับ ลานผักก็คือเป็น ตลาดนะครับขายสินค้านะครับเกษตรกรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชไร่พืชสวนนะครับ ก็คือเป็นตลาดนะครับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ ก็คือเป็นพวกผักนะครับ ผัก ผักพืชไร่พืชสวนนะครับ ที่ นำเข้านะครับจาก ทุกภาคนะครับ ที่นำมาขายที่ตลาดไทนะครับ อันนี้ก็เป็นมะละกอนะครับ ที่เรามองเห็นกันเมื่อกี้นะครับ ก็มีเยอะมากนะครับ อันนี้ก็ขายส่งนะครับ ขายส่งเป็นถุงๆนะครับ ราคาไม่แพงครับ สำหรับพ่อค้าแม่ขายไปลงตลาดนะครับ ขายตลาด ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ คึกคืนครับ ผู้คนมาซื้อของนะครับ ภายในตลาดนะครับ ก็เห็นนะครับ สินค้าของอีสานบ้านเฮานะครับ ก็มีเยอะนะครับ นะพี่น้องนะคิดถึงบ้านนะครับ ไม่ได้กลับบ้านนะครับ ก็สามารถครับมาซื้อของของกินนะครับ ที่เป็นของอีสานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ไก่บ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แมงทอดนะครับ พวกกบพวกอะไรพวกนี้นะครับ มีทุกอย่างนะครับ พวกหอยนะครับ พวก พวกเห็ดนะครับ ต่างๆที่เป็นอาหารอีสานนะครับ ก็มาซื้อที่ลานผักตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศตอนเช้านะครับ ตอน อันนี้ข้างหน้านะครับ ที่คนรุมกันเยอะก็คือเป็นรถส่งของนะครับมาแล้วก็ นำมาขายนะครับ ขายแล้วผู้คนก็ มา ซื้อหากันนะครับ คือราคาถูกมากนะครับ ถุงหนึ่งถุงหนึ่งไม่กี่บาทนะครับ นี่นะครับ ภายในตลาดไทนะครับ ก็มีอาคารที่ผมยังไม่ไปนะครับ ก็มี สองสาม อาคารนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาคารที่เกี่ยวกับอาหารทะเลนะครับ แล้วก็อาคารพวกอาหารสดนะครับ วันนี้ผมยังไม่ได้ถ่ายไปถ่ายให้ชมกันนะครับ หลังจากที่ผมดูนะครับ ดูดู ลานผักนะครับ ถ้าจะไปซื้อนะครับของฝากของแห้งนะครับ ก็จะอยู่ตรงข้ามกันนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกขาย ปลาแห้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกแห้งนะครับ พวกของฝากนะครับ เพื่อนำไปฝากญาติพี่น้องในช่วง เทศกาลปีวันนี้นะครับผมก็
ใหม่นะครับ
พานะครับ พามา พามาชมนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ นี่นะครับก็คือเป็นของนะครับ ของอีสานบ้านเฮานะครับ ที่พี่น้องไม่ได้กลับบ้านนะครับ ก็มาแวะซื้อนะครับ อันนี้ก็เป็นยาสมุนไพรนะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับ พวก มะขามป้อมอะไรพวกนี้นะครับ พวกต่างๆ
สำหรับคลิปนี้นะครับเป็น อี พี สองที่พามา ชมบรรยากาศของตลาดไทนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับและรับชมนะครับ สวัสดีครับ